เวียดนามที่แท้เหมือนกับบ้านอะแม่แฮปปี้สินจากแก๊บาสวัสดีค่ะบิมกินแลกกลับมาแล้วค่ะและตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่โฮจิมินคลิปนี้เป็นคลิปจะพาทุกคนไปกินสตรีทฟู้ดที่สตรีทจริงๆโหดกว่าที่เคยทำที่กิลแลกแล้วให้แล้วไว้มากๆรับประกันความโหดอันนี้ต้องแบบฮาร์ดคอร์นิดเดง แล้ววันนี้มิชั่นค่ะพี่ต่อจะมีชั่นให้หนูใช่ไหมคะจะมีเงิน1นึ่งแสนดองให้พี่บิม๊มพี่บิ๊มจะทําสําเร็จไหมในการหาอะไรกินที่เป็นสีฟู้ดให้อิ่มมากๆอร่อยด้วยได้ค่ะพี่ต่อไปค่ะเลสโกถ้าหนูไม่โดนฟันอะ่ะ1นึ่งแสนหนูก็อยู่ได้สู้ชีวิตหนูอีกแล้วที่นี่ทุกคนค่ะแสนหนึ่ง ที่เวียดนามจะมีเสียงตึง้นปินป้นปึนป้นปิ้นปิ้นอันนี้คือเวียดนามค่ะทุกคนก็ถือว่าเราอยู่เวียดนามนะอ่าหนึ่งแสนนะคะเท่ากับประมาณ150บาทประเทศไทยค่ะทีนี้เนี่ยสตรีทฟู้ดเวียดนามเนี่ยมีให้กินเยอะมากๆแต่วันนี้เราจะพาไปที่มันสตรีทจริงๆแบบสตรีทป้าคนแรกที่พาทุกคนไปหาค่ะเป็นป้าขายปันแจ้งแต่เราพูดเวียดนามนิดนิดหน่อยเขาคงไม่ฟันเราหรอกเนาะเพาะที่เราทุกคน,นยังจำได้ป้าฟันหนูหนึ่งแสนแล้ว,วลคนเวียดนามแท้ๆไปซื้อเหลืออยู่ประมาณสองหมื่นไปแล้ว ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ถนนเลทันต o งเขตหนึ่งส่วนใหญ่เราจะพยายามถ่ายทำในเขตหนึ่งให้แหละทุกคนจะได้ตามรอยกันง่ายๆนเนาะจริงๆรถพวกนี้จะมีอยู่ทั่วไปเลยถ้าเกิดใครเห็นที่ไหนก็สามารถแวะได้เราอยากทำให้มันเป็นเกจความรู้แบบสามารถเจอได้ทั่วไปเจอที่ไหนก็ซื้อที่นั่นได้เลยพยายามทำแบบนั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะใหญ่ไม่ต่อเห็นหหนะมทางถนนมันจะมีแบบเล็กๆกับเป็นแบบเหมือนคุณลุงคุณป้าหอบของมาขายเอารถเข็นมาขายผลไม้ขายขนมลัวมากเลยแม่ผมมันถึงแสนไม่พอ อันนี้คือรถคันแรกให้เรามาถึงค่ะเป็นบันแจงค่ะไอ้จ่องจ้างจ่องดูดิย<อ>ิ้มไม่รำงงานก็เราสั่งเป็นบันแจงจ่องเขาก็ถามว่าดูดูดูคงดูดค,งคือเหมือนกขาใส่ทุกอย่างไหมเราก็แบบดูดูดิก็พยายามทำเป็นแบบพูดสั้นๆให้มันดูเป็นเวียดนามมากๆอ่ะถ้าพูดยาวเดี๋ยวเขาจะสำเนียงรู้ว่าสำเนียงไม่ใช่เวียดนามหรอกนะ โดยใช้ไปทั้งหมดพี่ต่อหนูใช้เงินเร็วมากจะทำไงดีอ่ะสามหมื่ 37, นเจ็ดพันได้บัรแจงม่กินอันนี้อิ่มแล้วแหละตอนนี้เหลือเงินอยู่หกหมื่นสามพันแค่ร้านบัรแจงพี่บิ่มก็แค่ร้านบัรแจงฉันก็ใช้เงินทั้งหมดสามหมื่นสามหมื่นนี่แค่หละสิบห้าสิบห้าสามสี่สิบห้าบาทมาห้าสิบบาทใช้ไปใช้ไปเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าสั่งจัดมากจริงทำไงดี คุยกันก่อนค่ะบันแจงคืออะไรคะบันแจงก็คือแผ่นแป้งขาวๆที่เราเอาไว้ห่อเมี่ยงที่เมืองไทยอ่ะจะเป็นแบบแผ่นขาวเนาะแต่ว่าที่เรียกว่าบันแจงค่ะซึ่งบันแจงเวียดนามจะมีหลายแบบแต่มีเรียกว่าบันแจงต่อยก็คือเอาแผ่นคลุกกับกระเทียมน้ำมันกระเทียมเขาตัดแผ่นแป้งสี่เหลี่ยมเป็นเส้นๆโดยหลักการของการทําสิ่งนี้ก็คือแผ่นแป้งแส่หุงชลอดแค่นแหละซึ่งหุงชลอสก็คือตามแล้วแต่รสอย่างรสนี้เป็นรสกระเทียม ก็จะมีกระเทียมใส่ให้ด้วยแล้วก็มีผงนัวใส่ด้วย <_ an> ยังเมสากับพี่ที่ขับรถเทียกันบอกว่าแบบเฮ้ยเนี่ยมันฮิตหรอเขาบอกเอ่าเพิ่งมาฮิตเองแต่ก่อนก็ไม่ขนาดนั้นเหมือนกับแผ่นแป้งเขาเหลือในโรงงานอะไรเงี้ยก็มีคนแบบคิดได้ว่าเอ้ยซื้อแผ่นแป้งที่แบบเป็นเหลือๆพวกนี้มาตัดตัดขายสิแล้วปรากฏมันบูงขึ้นมาทีนี้ก็แผ่นแป้งจริงๆมาตัดขายกันเยอะแยะมากมายค่ะเห็นผงนัวป่ะเป็นเม็ดขาวกินละค่ะ งปงคือแผ่นแป้งแผ่นแป้งก่อนแผ่นแป้งมันจะมีความแบบนมัตติกที่พอเราโดนน้ำลายก็จะนิ่มลงแันดีแล้วก็พอนุมน่มลงเสร็จปับ๊บตัวแผ่นแป้งก็จะมีความเค็มน่อยๆอยู่แล้วก็น้อยมากๆแต่ใดๆคือตัวต่อยเนี้ยเขาจะเป็นหวานแต่ก็หวานมนนากนะหวานแล้วก็เค็มเแค่นั้นเลยกินแล้วมันก็เพลินแล้วมันก็มีความเขาเรียกว่าอะไรเบกแตกอะสิ่งนีน้อยากให้ฟังเสียงอะแล้วพอโดนน้ำลายมันก็นิ่งปเองไป <Okay. S 1> แ,แต่จริงเป็นสิ่งที่ สาวผิดเวยนน้มซื้อไปกิน,นบ่ายเยอะมากต่อไปแบบไก่หรือแบบเผ็ดไก่ไปว่าเผ็ดนะคะเสื้อจริงๆนะอันเนี้ยป้าแต่ละคนน่รสก็ไม่ค่อยเหมือนกันแต่หลักก็จะมีเหมือนกันแหล,ละเป็นต่อยเป็นไก่เหมือนกันแต่ว่าแล้วแต่ป้าคนไหนขายดีขายไม่ดีด้วยเนาะขายดีก็ของเยอะหน่อยอย,อย่างคนที่ขายดีเห็นปะของเต็มคันให้ดูือแผ่นแต่เดาว่านางเอาไปใส่น้ำให้มันเสียงนิดนึงค่อยใส่ผงชูรสไม่งั้นมันไม่น่าเกรอบกาะซะแดงเลยนะขแบบไหนมากกว่าข้าวต้มองแดงค่ะ มันกินเพลิงคนละแบบอ่ะอันนี้จะเผ็ดแบบเผ็ดมากอะเผ็ดเค็มไม่มีหวานแล้วแป้งอันนี้เทกเจอร์มัน,นไม่เหมือนแป้งเมื่อกี้แป้งเมื่อกี้มันจะมีคมใสกว่าแป้งอันนี้เหมือนขุ่นกว่านิดนึงโดยความกรอบมันก็กรอบไม่เท่าด้วยแล้วก็เวลามาโดนน้ำลายในปากแผ่นก็จะรู้สึกว่ามันหนากว่านั่นแหละก็คนละเทคเจอร์เลยจริงๆแต่ว่าก็าใกล้เคียงก,กันก็มีความแบบพลาสติกเหมือนกันนะคะแต่ชอบมากเพราะก็ปากแล้วก็นุ่มจังส่วนนี้จะเป็นเผ็ดแบบ feeling like หม่ม่าแต่แค่มันไม่เปรี้ยวเป็นเค็มเผ็ดแบบนั้นค่ะเผ็ดเลยนะเผ็ดแบบเผ็ดอ่ะแม่ต่อไปน้องสุท่รักของฉัน4 0 0พถ้าเจ้าที่สุกๆเนยก็จเจออร์สอพเจ้านี่มันกลางเมืองก็4 0 0พันะเข้ได้ได้อันนี้ก็กินยากอะ่ะแต่ใครชอบก็ชอบเลยเอาจริงๆแล้วแต่ร้านถ้าร้านที่เขาขายใหม่มากๆแผ่นนี้จะนิ่มมากจะมีความนุ่มแบบนุ่มอ่ะลุ่มลูมแบบเพิ่งแป้งใหม่แต่เนี้ยพอมันแห้งหน่อยก็รู้แล้วอ,อ๋อมันคงค้างมาวัน2วันมันก็จะแห้งขึ้นเนี้ยแกะแล้วก็จะเห็นว่าแห้งไปละสิ่งที่จะแถมมาจะ อ hora, ันนี้ถ้าแผ่แป้งมันนุ่มมันก็จะนุ่มๆแล้วมันก็จะหนาแต่นุ่มแบบนุ่มเลยแล้วก็เผ็ดโงจะเป็นเผ็ดเค็มแต่ผงนัวเนี่ยรู้สึกว่าอร่อยกว่าผงนัวอ <c oughs> ื่นม like <c oughs> ันจะมีความแบบกลิ่นมันจะมีความกุ้งๆคือผงนัวที่นี่เนาะก็จะมีแบบผสมกุ้งผสมหอยอะไรเงี้ยผสมของทะเลอะแต่คิดเองั้งนั้นว่าอันนี้คือเป็นแบบผลกุ้งหรือเปล่านะแต่แล้วแต่เจ้าแหละทุกคนผงนัวแต่ละเจ้าก็ไม่เหมือนกันแต่เดาคือแป้งแบบนี้มันจะมีกลิ่นแป้งหมักเหมือนหมักสดนิดนึงอยู่เลยกลิ่นความหมักหมักของแป มีเนื้อมีกุ้งแล้วก็มีเนื้อแล้วแต่จะคลุกอะไรทัวเธอมะม่วงไข่ที่นี่ให้สมฟองก็เลยเหมือนห้าเนาะบิ๊มชอบแบบเอาไข่คลุกบี้มันลงไปนี่เล็ไปถึงแป้งมันจะเป็นแบบใสจะเป็นแบบเหมือนแป้งให้เรากินที่เมืองไทยแหละมีความดึงดึงนุ่มๆแต่เขาย่างกระผักแพวมันก็จะหอมผราแพวขึ้นมาแล้วก็มันจะมีเปรี้ยวจากมะม่วงเค็มจากน้ำตาลน้ำปลาที่เขาใส่นิดนึงอะแล้วก็กุ้ง อร่อยค่ะแล้วก็เผ็ดแต่อันนี้อจะเค็มน้อยไปหน่อยถ้าเป็นเจ้าประจําจะบอกขอเค็มกว่าน,นี้หน่อยแล้วก็จะหนูใส่ผงนัวจัดหนักกว่าน,นี้หน่อยค่ะแต่ออว่าพอกินแบบไข่อ่ะเขาจะให้ลงความมัน,ม,นมันนิดนึงทำไมจะกินมันแจงต้อมลรอนะทางแรกที่เราได้กินเว้ยน้องที่พามากินอนะ่ะคือแบบบอกว่าพี่ต้อมมันอร่อยมากแบบหน้าตามันไม่น่าอร่อยอะ่ะเนื้อมันมันคือพลาสติกอะ่ะแบบหน้าตามันแบบไม่อร่อยเราก็แบบไม่อ่ะก,กินมันแบบไม่ได้จริงๆมันแบบมีความน่าก,กลัวอะไรอย่างเงี้ย ก็กินเข้าไปทานจ้ากินไปกินกันอีกไม่ได้ไหมแบบเมื่อไรจะไปกินอีกมันอร่อยจริงๆมันแบบมันเหมือนแผ่นเยนลลี่บางๆไว้มันไม่ใช่พลาสติกทุกคนต้องเข้าใจใหม่แล้วมันอร่อยมากจริงๆผงโรที่นี่สุดๆที่สุดในโลกไม่มีใครเลืเท่ารักที่นี่มากลังแจงจอมสุดๆค่ะอันนี้ต่อไปนะคะเป็นรสผลไม้ของที่นี่ค่ะเขาก็จะมาเป็นแบบสดสด เป็นพวงพวงนี้เลยเราก็สามารถสั่งได้จะเอาเป็น1นกิโลครึ่งกิโลหรือถ้าเป็นลูกก็สั่งเป็นลูกได้เช่นมะม่วงหนึ่งลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เขาก็สั่งได้เหมือนกันมันลดผลไม้อะซึ่งวันนี้อยากกินลิ้นจี่ไปต่อนะนี่เป็นหน้าลิ้นจี่ลิ้นจี่ครึ่งกิโลสองหมื่นห้าค่ะไปต่อนี่ใช้เงินเร็วอ่ะใช้เงินเมื่อเติบเนี่ยค่ะกำลังเล่าบอกโกว่าโก้ขายทุกวันหรือเปล่าก็บอกขายที่นี่โรงงานยกเว้นวันหยุดก็ไม่อยู่แล้วแต่วันมันไม่หยุดก็อยู่เพราะว่าวันแถวนี้ย่านคนทํางานเยอะไงอย่างตอนนีี้้้้นนะะคคซืืือออออบรเจจางงงงไปทัหมด37ลิ่่ขแพยู เลยคือจริจีไป2 5งหมื่นหึ่งโลทีนี้เนี่ยเหลือประมาณ30,000ื่นนิดๆฉันใช้ไป100บาทแล้วเหลือ50บาทแต่แป้งก็คิดแนละ้วมีแป้งละอิ่มแน่นอนมีผลไม้ละล้างปากต้องกันน้ำค่ะต่อาาไปจะซื้อน้ำกันที มันมีความกลิ่นหอมๆมอะไรสักอย่างไม่รู้เนาะ<ช>มันก็เป็นชาเอออร่อยดียมันชาเออเออเออะไรทานองน,นั้นมันมีกลิ่นแบบขึ้นจมูกอะได้ยินไหมชาหนูหมดแล้วแม่ให้งบหนูมันน้อยเกินไป3บาทเดี๋ยวหนูขอเงินแม่สามบาทไปเพิ่เพิ่มสามบาทอะกินแก้อนอ่ะเอ,อ้ยทำไมซื้อสิบแก้วพี่ตอถามไม่ยุ่พ่ตอถามว่าแม่แม่แม่เนี่เขาขายอะไรผู้คนเยอะมากเขาเที่ยงพอดีไงเขาขายก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก็สามารถสั่งได้เลยแล้วก็นั่งคาง้างคามได้ค่ะแต่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวยังไม่ใช่ทางเราวันนี้เราจะไปต่อ นี่นะคะถัดกล่ำแปลว่ารวมโฟมายแปลว่าชี้ซุกซิกแปลว่าไส้กรอจกจ่าบองแปลวา่าหุยหยองต้องเหมือนแซนด์วิชโบราณปะแหน่ะแป้งฟิลลิ่แงแพนเค้กอาอจะเป็นไส้นิดหน่อยเขาทาแบบมะกอกลีนหน่อยตอนทอดให้ใหมันอุ่นร้อนถ้าลองไส้ก็โอเคนะด้ความหวานเค็มเหมือนฟิลลิ่งแพนเค้กแต่แป้งน,นิ่มหน่ะนี่นะคะคือรถขายแจ๋รถขายขายนมหวาน ซึ่งขนมหวานที่าอยากกินนะอเต่าหูหรือว่าต้องหวยเองค่ะทุกอย่างมืองานก็คือทุกอย่างหนึ่งเดียวขนมหวานที่นะคะตุกอัาจจะใส่เหยือหรือว่าใส่กะทิก็จะมีรวมมิตรมีถั่วแดงมีอะไรเนาะแล้วก็เลือกได้ว่าใส่น้ำแข็งไม่ใส่น้ำแข็งถ้าเกิดใครไม่สามารถเรียกชื่อขนมเห็นขนมไม่รู้จะเรียกอะไรก็จิ้มว่าไกลไหนบอกว่าอันนี้ค่ะแล้วก็พูดคําว่าดาร์เอาขนมแข็งก็คือดาร์เนาะ ถ้าไม่เอาน้องแข็งก็คมน้านะตามนั้นแต่ถ้าใครไม่เอาเยอะก็บอกค่อยละเยืะอันนี้คือต้องวยนะคะอันดับแรกเขาตักต้องวยนะคะาก็ตักน้ำคล้ายๆสาคูให้เนี่ยเขาไม่ได้กาสาคูหรอกแต่ว่ามันคล้ายๆแป้งมันอะเป็นก้อนๆต้มกับน้ำตาลเขาจะอุ่นร้อนไว้เขาก็ตักมันราดแล้วก็ตักมันเชื่อมลากอะซึ่งมันเชื่อมเขาก็จะมีขิงด้วยซึ่งปกติเขาใส่เหยื่อแหละใส่กะทิแต่ว่าบิ๊มไม่ชอบกินกะทิบิ๊มก็บอกว่าไม่เอาเยอะ เื้อต้มหวยที่เวนางคือคัมเบียงาทุกคนเนื้อต้องหวยจากล้ายเมืองไทยเลยจะมีความ,มวนวลเนียนทำไมเราต้องหอมถั่วมากๆอ่ะแต่ที่ชอบแหละเดิมมาร์สมาที่นี่คือก้อนนี้แหละก้อนแป้งหมัน่นมันจะฟิลลิง่งไข่มุกร้อนเดือดๆแค่นั้นแหละแต่คือมันหอมถึงมากเยาว์เห็นหน่อยจะกินรสสดชื่นเลยอร่อยชอบมากค่ะคือ the best ที่ดีดอ่ะดูเนื้อดีแล้วดูสีดีมันแบบถั่วเหลืองถั่วเหลือง,อ,งอร่อยต้องมากินที่นี่จริง คอนเฟิร์มถึงจริงอยากรู้ว่าเดินกินมันแบบผิดบรรยาที่รป่าตอนที่คําถามในครั้งแรกก็บรรยาก็รู้สึกว่าไม่เหลิวเขอื่นเขาทำกันอะแต่ก็ไม่ได้เดินกินนี่หนูอยู่กับที่หนูกินแล้วหนูก็ทิ้งขยะนี่หนูนั่งยืนข้างหลังขยะเลยแม่คนที่นี่เขาจะมีวัฒนธรรมแบบบางที่เนาะเหมือนร้านอาหารเขากินแล้วเขาก็วางลงพื้นเลยแล้วก็กวาดพื้นที่เดียวเขาบอกมันก็เหมือนกันบ้างเหมือนกันทิ้งหลังขยะไม่ต้องเกิบหลังขยะเด้๋ยววางพื้นแล้เขากวาดทีเดียวแต่นอหนี่หนูกำลังปอกลิ้นจี่หลังปาก จริงก็อร่อล้างปากวางค่ะใบสุดท้ายแล้วค่ะสองหมื่อยากกินอะไรอีกสองอย่างเท่านั้นอาจจะเกินบาทสองบาทอยากกินอันหนึ่งเลยคือเนื้อเมี้ยคือน้ําอ้อยแล้วสองที่อยากกินคือรามาใบบกปั่นสดปันแจ้งอ่ะปั่นแจ้งเนืองด้วยเกันแน่เลยเกินแน่เลยต่อของงบเกินมาสักสิบห้าบาทได้ปะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเดินดูก่อนแน่หรอไม่รู้เดี๋ยวถ้าเกิดเกินนี่เดี๋ยวก็ก็ขอช่องกันเนาะ ร้านเมื่อกี้นะคะก็เป็นร้านข้าวราดวิมานดันใช้เมนคอร์สกับเป็นแจ้งไปแล้วแต่ใครไม่กินเมนคอร์สแป็นแจง้งทุกคนก็กินคือเป็นเกิม่มแล้วก็เขียนข้างล่างก็เป็นเสื่อมซี่โครงเนาะแล้วก็มีแบบขิดต,ต่างๆนานาก็จะเป็นแบบมีไก่นะมีนูนก็คือจิ้มได้ก็มีเหลือแบดเดียววะ่ะสองหมนะงื่นทำยไงดีดูดิเงินเหลือแค่เนี้ยมีคนอยากซื้อแบตเตอรี่คุณยายคุณยายขายก็แซมหมกไก่เมื่อกี้มีเงินอยู่สองหมืน่นแต่เป็นคนดี เราเห็นคุณยายขายลอตเตอรี่ก็เลยแบบคุณยายหลังแบบคุณยายคุณยายดูไม่ดูแก่มากๆแล้วก็เลยแบบสงสารคุณยายไงก็เลยซื้อลอตเตอรี่ไปสัมบายสองหมืน่นพอดีเลยนะอขอเบิกงบแยกได้ปะไม่รับงบในอาหาราได้ในฐานะที่คุณเป็นคนดีนแต่ว่าถ้าเกิดถูกถูกนี่คือเข้ากองกลางหมดนะได้แต่ประเด็นคืออธิบายก่อนลอตเตอรี่ที่นี่นะคะใบละมึงมึงออกทุกวันเห็นไหมราคาหนึ่งมึงข้างหลังเขาก็จะบอกแล้วว่าถูก,ก้ะได้เท่าไหร่เท่าไหร่รางวันที่หนึ่งเท่าไหร่เลยดีกว่ารางวันที่หนึ่งอ๋อ ตั้งวันที่1เลยส0 0ล้านไม่ใช่2,000ล้านดอม2,000ล้านดองเท่าไหร่คูณแปคูณจุดศูนย์ห่้าแปเข้าๆเมื่อกี้คือเลยแันตรงเนาะที่เราเดินมาจต่ปักซอยเดินตรงมาก็จะมีเจแปนิสทาวเป็นแบบร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะมากๆในย่านนี้ค่ะก็สามารถเข้าไปแล้วก็จะเป็นซอกซอยซอกซอยซอกซอยก็ไปหาร้านกินกันได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะไปต่อค่ะยังไม่พอเดินหากินไปเรื่อย ไปเรื่อยไปทั่วซึ่งถนนนี้ก็ดีนะเลยถันกรล้วปักให้ดีกว่าให้ทุกคนมาเดินกินเล่นแต่ต้องมาวันธรรมดานะจะได้มีของขาหน่อยเพราะว่าเป็น,น้านออฟฟิศถ้าเสาร์คืนจะไม่มีขนาดนะตอนนี้เนาะตัว convenience store ที่เวีเดนามก็จะมีเจ้าดังๆ b t s Circle K แต่จวีเ่นมีน้อยมากถือว่าน้อยมากแล้วก็มีมินิสตอปเยอะแต่นี่ค่ะพอเห็น GS 25ที่เพิ่งเปิดไม่นานนะ GS ก็ถือเพิ่งเริ่ม ีเจสก็คือให้ฟิลลิ่งอยู่ในซีรีส์เกาหลีไหมาลาาาาาาลลลลล้าก็จะมีเขาเตอร์ให้กินข้างหน้าเหมือนกับในซีรีส์เปเลยฉันแบบทั้งทำคอนเทนต์อะเห็นอย่างนี้ก็อยากซื้อรามยอนพร้อมไข่พร้อมกิมจิมาครบทุกอย่างเลยกันแล้วก็นั่งกินแบบในซีรีส์เลยนี่มันเวียดนามหรือเกาหลีนะพี่ต่อบอกว่า ต้นมาแต่ละต้นมันจะมีเลขแล้วถ้าเกิดว่าต้นไม้ไหนที่มีเลขก็จะออก่าเป็นสมบัติของรัฐบาลค่ะแต่ว่าชอบมากรู้สึกว่าเพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยทำให้เวลาเดินเล่นในหัวใจมันจะไม่ร้อนมากเกินไปเนาะดูสิเดินไปแล้วข้างทางก็แบบน่าเดินเลนะเธอดูสิหันป้า I'm happy เมื่อกี้เนาะเดินมาจากเลขนตรงมาตรงมาสุดปั๊บประมาณห้าทีเนาะไม่กายะ่ะแล้วก็พอเดินไปกินไปไงเดินไปซื้อของกินไปก็ไม่รู้สึกว่ากายหรอกจกานพ่อหน้าเนี่ยถึงละ้างหน้าเป็นลุงโฮแล้วอ่ะทุกคนซ้ายมือจะเป็นปั๊กสั้าาานนทีี่่่มปลชืออะะไรนะ พาเมื่อจะเป็นวินคอมค่ะต่างกเล่นแบบเมื่อก <Yeah. S 1> ี้ก็รถขนมทุกคนเห็นไหมมีแบบมีขนมหวานอยู่แล้วก็สามารถจิ้มแล้วก็สามารถสั่งดาได้บางร้านจะมีราคาเขียนบางร้านจะไม่มีราคาเขียนก็แล้วแต่ซึ่งราคาเขาจะเขียนสมมติหมื่นก็จะเป็น10 k เค <10 K. S 1> เออพันก็จะเป็น 7K เอนะไรอย่างเงี้ยนี่เราถันตรงตรงมาหน่อยก็จะถึงกลางเมืองแล้วทุกคนนี่คือวินคอมที่มีซาร่ามีโรงหนังทีจนะีวีเนาะ ซ้ายมือเป็นปกัก์คสันมีมูจิมีโคนนนจากญี่ปุ่นมีอุนิโครมีทุกอย่างมากมายค่ะเหมือนกับบ้านอ่ะแม่แฮปปีจ้จริงๆเวินามเดินง่ายดูถนนอดูป็นบาเดยกว้างแบบโ oh my god แต่ก็ไม่ใช่กว้างทุกที่นี่หรอกอ่ะมีส่วนที่แคบแล้วส่วนที่กว้างแต่ส่วนที่กว้างมันก็เดินง่ายอะ่ะท,ที่ต่อบไม่ได้าสิปีที่ตอบบอกจเจริญจริงๆพอเห็นตน้นฟลามทุกทีก็จะแบบ oh <my> darling I got my heart i t r u e เอาจริงๆพอแดดไม่ร้อนคือเดินง่ายมาก เื่อกี้เนาะเราเดินจากเลยถันบดงตรงมาได้เลยปั๊บเราก็เจอลุงโพใช่ไหมคะเสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็นถนนแบบ walking street สาม,มารถเดินเล่นได้ตอนกลางคืนตอนกลางวันก็เลยได้ก็จะมีของขายฝั่งขวามือจะเป็นทาคาชิมายาเป็นห้างใหม่ที่เพิ่งเปิเดมาแบบอ่นล่าสุดในหมู่ทุกๆคนนะว่าในหมู่วินคอมทักษันทาคาชิมายาเพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดคะ่ะแล้วก็ยิ่งใหญ่ส่วนข้างขวาของเรา <Opera House. S 1> ออเปรเฮาส์เราสามารถเดินได้หมดค่ะตรงนี้ค่ะเป็นรถไฟใต้ดินที่กำลังจะเสร็จไม่นานนี้ค่ะ เห็นคนที่เปนาำที <eterm oon> ่นี่บอกมาแล้วว่าจะเสร็จแล้วเธอพอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวอีกรอบนะคะเป็นสถานีนี้ขึ้นสถานีนั้นเที่ยวตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันต้องสนุกมากเพราะว่าตอนนี้พอมันไม่มีรถไปเต้ดีเนาะมันก็อาจจะเดินทางลำบากด้วยต้องใช้รถอย่างเดียวไงเีเดี๋ยวรอเนาะค่อยมาเที่ยวได้กันอีกรอบนึงค่ะอ้ยเดินตรงมาจากลงโัจะกีพีบิวกิ้งอยู่ทางซ้ายมือค่ะเ๋อปปะปะกอดังนะที่โฮจิมินห์แล้วก็ทางขวามือค่ะจะเป็นนี่เลย ตึกคาเฟ่อันโด่งดังที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปค่ะแล้วก็ตรงไปจะเป็นพอร์ตค่ะเป็นเป็นท่าเรือทุกคนก็สามารถซื้อตัว๋วเที่ยวเล่นตรงนั้นได้ค่ะต่อนี้เรวน่ารักมากเลยนี่คือตึกหนึ่งข้างในถนนเป็นเดินสิเขี่ยวชอุ่มนะ ตอนนี้ค่ะสั่งกาแฟเสือดาหรือว่ากาแฟนมบนาะที่นี่ขาย25อันนี้พอแบบเข้าไปโซนนักท่องเที่ยวก็จะแพงหน่อยก็25ค่ะนั่งกินที่โต๊ะละอันนี้ของแถมนะไม่รับอยู่ในงบแซงดตอนแรกเพราะว่าไม่นับกาแฟเสือดารก็คือกาแฟนมนมข้นหวานแล้วก็กาแฟแค่นั้นแหละเป็นกระมกาแฟโบราณมันบ้านเราอ่ะอย่างนั้นเลยรสชาติคือใช่ตามนั้นค่ะรสชาติแบบนั้นเลยสั่งกันได้ค่ะถ้าสายกาแฟโบราณแบบเล่นจอนต้องอ่ากาแฟักแก้วจัดนั่งกินที่ร้านกาแฟค่ะก็จะเป็นนั่งไปิเตี้ยๆแล้วเนี่ยก็จะมีแบบ ขนมให้สั่งได้ก็ตามราคารูปที่เห็นแล้วก็จิ้มรูปกจะก็จ่ายเงินตามนั้นได้เลยในเมืองก็จะราคาหัวนิดนึงนะคะต่อไปค่ะสองมุมสุดท้ายเราใช้งานค่ะก็ถึงที่ที่เราอยากกินแล้วนั่นก็คือเนื้อเมี้ยหรือว่าน้ำอ้อยสดค่ะเหมือนกับว่าเป็นเนื้อเมี้ยเทคเว้อะค่ะไม่รู้จะแปลยังไงซัดมันแบบแปลว่าถุงอะเหมือนกับน้ำอ้อยที่สามารถซื้อแล้วเดินกินได้อะทุกร้านที่ขายเขาก็จะมีเขียนว่าเนื้อเมี้ยเลยใครเห็นเนื้อเมี้ยก็คุ้งเข้าไปได้อันนั้นคือน้ำอ้อยค่ะ็ล้วก็จะเอาอ้ พร้อมกับตักหรือส้มจีทหนึ่งลูกแล้วก็บดไปได้วยกันออกมาค่ะก็อาจจะได้ท่อนสองท่อนแล้วแต่ว่าความน้ำมากน้ำน้อยของท่อนอ้อยท่อนน,น้นค่ะซึ่งในนี้นมันเขียนเลยว่าเนื้อมีอยเหมงงานก็เนื้อมี๊สิบเคเนาะก็ราคาเท่ากับหมื่นหนึ่งก็ไม่สุกหลงแน่นอนเนี่ยเพราะมีราคาชัดเจนอีกแล้วหนึ่งแก้วสิแก้วหนึ่งแก้วใหญ่มากเท่าหน้าหนูพี่ต่อบอกว่าที่ชายหาแบบราคาสิบห้าบาทยากแล้วที่โฮจิมินห์คือยังมีขายหลายที่มากๆคือร้านเนี้ยกินบ่อยเหมือนกันเพราะอยู่โซนเขตร้อนกินง แต่การที่เรากินมันจะหวานมากเยู่ยว่ะก็คือคือแล้วแต่ทนด้อยอ่ะอันนี้ก็จะมีความหวานพอดีกําลังชอบเพราะชอบกินสายหวานอนนี้ไงก็หวานพอดีแล้วก็มีความส้มมันแบบมันชัดเจนมีความเปรี้ยวแล้วมีความสดชื่นชัดเจนมากๆทําให้การกินน้าอ้อยที่เนี่ยพอมันมีส้มไปช่วยมันทาให้แบบมีความนเปรี้ยวอยู่อ่ะแต่บางคนก็อาจจะหมายถึงอ้อยบูดก็ได้แต่มันไม่ใช่บูดเนาะมันกลิ่นแบบกลิ่นสดชื่นของความแบบของส้มจี๊ดมันสดชื่นดีอร่อย และเมื่อสุดท้ายค่ะของเสียให้กับเราม้าหรือว่าใบบบกน่เองค่ะเพราะอนหนึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่เคยถ่ายด้วยเนาะถ้าเกิดใครอยากกินของนอกเหนือจากพวกนี้นะคะสามารถกลับไปดูคลิปเก่าได้นะคะเดี๋ยวแปะหน้าปกคลิปให้อันนึ้นก็ทําไว้ได้ดีมากเลยค่ะเพียงแต่ว่าตอนนี้ค่ะมาอัปเดตเพิ่มเติมว่าขนมเจดียูนเนี่ยมีอะไรบ้างไงเราก็เลยแบบพยายามหายอย่างอื่นมากมายให้ทุกคนได้ดูค่ะแต่ตอนนี้ค่ะเราม้ารออยู่ค่ะอันนี้คือเราม้าหรือนะ้ำใบบบกนะคะก็าจะมีถามว่าเอาทุเรียนนะใช้เสาเรียงคมเราไม่เอาท่า ขนมหวานมีแต่ทายเขาจะใส่ทุเรียนเนาะหรือไม่ก็พวกน้ำใส่ทุเรียนหมดก็จะชอบถามว่าเอาทุเรียนไหมเราก็อบอกไม่ค่ะเรามาแปลว่าน้ำใบบัวบกค่ะร้านเรามากมซ์นะคะมีขายหลายที่มากๆเหมือนกันนางขายดีเพราะว่าไปบอกนางก,กินแล้วมันสดชื่แเรามันมูความเฟรชกินแล้วนะคะลืมสั่งรน้ำตาลอะ่ะอันนี้หวานอะ่ะรสชาติก็เป็นใบบัวบกสดแบบปั่นอะ่ะ แต่อาจจะแบบพกรองกากออกมันก็จะแบบมีความไม่มีกากแล้วก็กินได้เรื่อยๆเหมือนเดืมอบกที่ขายตามเยาวราชหรืยอย่างนั้นจังสั้นเลยซึ่งเราสึกว่ากินแล้วสดชื่นในี่ใครชอบมากชอบสั่งกินแล้วก็ถ้าใครอยากได้หวานน้อยอย่างนี้นเราว่ามันหวานาหวานปกติคนทั่วไปแหละที่กรุงเทพคนนี้ก็น่าจะหวานร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ปกติเมื่อสั่งอิดเดือยแต่ว่าแบบมันตาลน้อยหน่อยพอหวานน้อยอ่ะมันจะแบบพอดีสำหรับคนกินหวานน้อยเลยชอบมากแต่ถ้ากิดใทยเดินร้อนๆที่ถนนคนเดินก็สามารถสั่งได้ค่ะ ตอนนี้ค่ะฝนจะหนักหนูมากเดี๋ยวสักพักก็เราไปพอฝนจุดจกก็ไปปิดกันนะคะทุกคนคะรอหน่อยค่ะตอนนี้ค่ะ,นนคะเงินแสนก็ได้หมดลงแล้วแถมใช้เกินมา3,000ที่เรามาใช้ไป2 0 0พแล้วก็ที่ตรงรีสันตรงใช้ไป1 0 0 0ง่นะะทุกคนคะก็ถือว่าให้หนูเนาะตามนนะแต่ถ้าอิ่มไหมอิ่มจริงแล้วก็ถ้าใครไม่กินบรแจงสามารถชอปปิตัวบรแจงังที่หนูเสียไปมา37 0 0ม่ะ ด้วยบั้นบาวหรือว่าซาลาเปาได้ค่ะซาลาเปาก็ราคาดีหมื่นสองอ่ะเขาจะไม่ผิดนะมีไข่คือ12ื่นสองถึงหมื่นห้า 15, แล้วแต่เจ้าแต่ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวรอฝนจบแล้วไปปิดกันที่ถนนคนเดินค่ะต้องหวยที่เวนาาคอคามีงามคือคคมันหอมสึงมากมแก้วใหญ่มากอร่อยและนี่ค่ะก็คือการเดินกินในย่าน ควรหมกหรือเข็ดหนึ่งของเราเองค่ะทุกคนครับเป็นรีปฟุของจริงอันีดีกว่าอาจจะาร์ดคอร์ไปบ้างแต่เราหวังว่ามันจะสามารถช่วยให้ทุกคนหาของจ,จิได้ง่ายขึ้นเรารู้บางคนมาเวดน,นามตั้งใจใช้บตัตเจ็ตให้น้อยที่สุดทุกสิ่งที่เราแนะนําไปในคลิปเนี้ยก็ตั้งใจว่าเออให้เป็นบัตรเจ็ตแบบไม่แพงแล้วก็อาหารก็อร่อยคือคิดว่าคลิปนี้จะสามารถเราไปใช้ได้จริงตอนที่มาเที่ยวจริงอันนี้ดีกว่าตั้งใจทำคลิปนี้ด้วยความรู้สึกนั้นคะ่ะถ้าเกิดยังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปกินอะไราต,ติดตามด้ค่ะอยู่กับเวียนานยาวๆตัง้งใจจะแป8คลิปอะแต่ตอนนี้ค่ะฝากกด like, ไลค์กดแชร์กดติดตารพี่หน่อยนะคะอันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายที่ไทยมีเทรนควซองฉันใดที่เวียดนามก็มีเทรนบันแจงเนื้องฉันนั้นค่ะและตอนนี้ค่ะบันแจงเนืองเทรนมันก็ได้หมดลงไปแล้วตอนนี้ค่อนข้างหาย,ยากรวมถึงเทรนชานองไข่มุกที่ตอนนั้นเราถ่ายไปได้วยนะตอนนี้ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วอะตอนที่เรามาถ่ายรอบที่แล้วนอเทตพิแลกเวียดนามสมัยนะน,นั้นนะบัแลแจว อนอาคตยังไม่รู้เพราะว่ามันปิดโควิดไปแล้วค่ะอาจจะท่องเที่ยวน้อยลงคนมากินน้อยลงคนไม่น่าออกจากบ้านน้อยลงอย่างเงี้ยที่คนนี้ทาไม่แยบเพ่าพี่คนเก่าแป้งมันแบบแป้งมันมีความฟองไม่สุดเราชอบขนางก็ได้อยู่ก็มีความแบบมันไข่มันชีสเนาะหอมหมูอหอมเครื่องที่เขาใส่แหละช็ได้ยังอร่อยเหมือนเดิมแต่แรกก็แค่กซ็ซอสอหละเขาอาจจะยังใส่ไม่ไม่ถึงเครื่องเท่ากับกคนเก่าคีหนึ่คงคนเก่าหายไปละ ไอนน้ถือเป็นเอ็นจีเดลกๆให้แล้วกันนะคะสำหรับคนที่ถามว่าเราเลาพิต้าีย่นำขายไปไหนเอามาให้แล้วค่ะ